โลกของรถยนต์และสมาร์ทโฟนกำลังผสานกันเป็นหนึ่งเดียว แต่คุณคิดว่ามันจะทำงานได้อย่างไร้รอยต่อและเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การขับขี่ของคุณได้อย่างไร BYD แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำจากจีน ประกาศความร่วมมือกับ HONOR แบรนด์สมาร์ทโฟนที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางเพื่อสร้าง ระบบนิเวศอัจฉริยะ ที่ประสานสมาร์ทโฟนกับรถยนต์ให้ทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น แต่ที่น่าสนใจคือความร่วมมือนี้จะทำให้สมาร์ทโฟนของคุณกลายเป็นกุญแจรถยนต์ที่แท้จริง โดยใช้เทคโนโลยีบลูทูธความแม่นยำสูงผู้ใช้สามารถล็อกปลดล็อกและสตาร์ทรถ BYD ได้ โดยไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ออกจากกระเป๋า ซึ่งไม่ใช่แค่เพิ่มความสะดวกแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่สมาร์ทโฟนกลายเป็นศูนย์กลางควบคุมรถยนต์อย่างแท้จริง และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คงพลาด ระบบนี้จะผสาน เอ ไอ เข้ามาเพื่อทำให้การใช้งานเป็นไปอย่างชาญฉลาด และเป็นธรรมชาติมากขึ้นเช่นฟีเจอร์ App Continuity ที่ช่วยให้คุณค้นหาเส้นทางบนมือถือขณะเดินไปที่รถ และเมื่อขึ้นรถระบบจะส่งต่อเส้นทางนั้นไปยังหน้าจอกลาง โดยอัตโนมัติซึ่งน่าจะทำให้คุณประหลาดใจว่าทำไมมาก่อนไม่มี นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ Screen Mirroring ที่ฉายหน้าจอมือถือขึ้นบนจอในรถ และโหมด Privacy Mode ที่ช่วยปกป้องความเป็นส่วนตัวของคุณไม่ให้ผู้โดยสารมองเห็นข้อความส่วนตัวบนหน้าจอแต่คุณคิดว่าการผสานทั้งสองโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมยานยนต์ไปจริงหรือเปล่า BYD และ HONOR ตั้งเป้าให้ระบบนี้เป็นโซลูชันเชื่อมต่อแบบ Native ที่ทำงานลื่นไหล โดยไม่ต้องพึ่งแอปหรืออุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม ซึ่งเป็นอีกก้าวสำคัญของการบรรจบระหว่างโลกของเทคโนโลยีผู้บริโภคกับยานยนต์อัจฉริยะแต่คำถามที่น่าสนใจคือ คุณพร้อมที่จะยอมรับรถยนต์เป็นสมาร์ทดีไวซ์อีกหนึ่งชิ้นในชีวิตประจำวันหรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในการแสดงความเห็นด้านล่างนี้เลย